สวัสดีครับ กับผมนายศรัณย์ สนธิครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนี้จะมานำเสนอวิจัยในชั้นเรียนที่มีชื่อว่า ผลการใช้แหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนตามแนวทฤษฎีของบลูมเพื่อส่งเสริมทักษะการเป่าขลุ่ยริคอร์เดอร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนนวมินทราชนูทิศเบญจมราชาลัย วิจัยในครั้งนี้ครับมีการกำหนดวัตถุประสงค์ไว้ที่สี่ข้อด้วยกันคือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ออนไลน์รายวิชาศิลปะหกเรื่องการเป่าขลุ่ยริคอร์เดอร์ สอง เพื่อศึกษาทักษะการปฏิบัติขลุ่ยริคอร์เดอร์ที่ได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ สาม เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนที่ได้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เรื่องการปฏิบัติขลุ่ยริคอร์เดอร์ โดยเราได้ใช้นะครับกลุ่มตัวอย่างในการใช้ในครั้งนี้คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนนวมินทราชนูทิศเบญจมราชาลัยภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหนึ่งห้องเรียนคือมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองจำนวนยี่สิบเก้าคนได้มาจากการสุ่มอย่างง่าย ประโยชน์ของมันนะครับก็คือว่า หนึ่ง เป็นแหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ในรายวิชาศิลปะหกเป็นเรื่องของการเป่าขลุ่ยริคอร์เดอร์นักเรียนสามารถเข้าศึกษาได้นะครับทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่และสองครับเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติขลุ่ยริคอร์เดอร์ สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปใช้เป็นการประกอบอาชีพและเป็นเรื่องพื้นฐานของการปฏิบัติเครื่องดนตรีชิ้นอื่นนะครับ ในการวิจัยในครั้งนี้ครับเรามีการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนรวมถึงวัดทักษะระดับการเป่าขลุ่ยริคอร์เดอร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองนะครับ เราใช้เครื่องมือการวิจัยทั้งหมดห้าเครื่องมือด้วยกัน คือหนึ่งครับแหล่งการเรียนรู้ออนไลน์นะครับรายวิชาศิลปะหกนะครับและมีเรื่องของประวัติของขลุ่ยริคอร์เดอร์นะครับเรื่องของประเภทขลุ่ยริคอร์เดอร์วิธีการจับวิธีการดันดูแลรักษาและก็แบบฝึกหัดต่างๆนะครับโดยทั้งนี้นะครับเราได้ผ่านจากการตรวจจากผู้เชี่ยวชาญสามท่านแล้วพบว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีมากนะครับสอง แผนการจัดการเรียนรู้ครับเรื่องการเป่าขลุ่ยริคอร์เดอร์จำนวนหกแผนประกอบด้วยห้าขั้นตอนเป็นเวลาหกสัปดาห์ประเมินความสอดคล้องเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ จึงสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ สาม แบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนซึ่งการเป่าขลุ่ยริคอร์เดอร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นแบบปรนัยจำนวนสี่ตัวเลือกรวมทั้งหมดยี่สิบข้อพบว่าก่อนเรียนและหลังเรียนมีความแตกต่างกันมีนัยสำคัญทางสถิติระดับที่ จุดศูนย์ห้า โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนมีค่าเฉลี่ย สิบหกจุดสามแปด และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่งจุ ศูนย์สี่ ซึ่งสูงกว่าก่อนเรียนที่มีค่าเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดหกเก้า และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ สองจุดหกเก้า ซึ่งเป็นไปตามที่สมมติฐานที่เราตั้งไว้นะครับ สี่ ครับ แบบการประเมินวัดทักษะการปฏิด้านการปฏิบัติขลุ่ยรีคอร์เดอร์ โดยใช้เกณฑ์การให้คะแนน rubric โดยมีทั้งหมด ห้า ข้อ พบว่าคะแนนจากการประเมินการปฏิบัตินั้นนะครับ อยู่ในระดับที่ดีมาก มีค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดสองหก และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ซึ่งเป็นไปในตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้นะครับ และ ห้า ครับ แบบสอบถามความพึงพอใจนักเรียนที่ได้เรียนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่องการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ เป็นแบบสอบถามลักษณะมีส่วนมาตรฐานมีค่าลิงคอนอยู่ ห้า ระดับนะครับจำนวน สิบ ข้อ พบว่าความพึงพอใจในภาพรวมนับอยู่ในระดับที่มากที่สุด มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าหนึ่ง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ เราก็จะสามารถเห็นแล้วครับว่านักเรียนสามารถปฏิบัติขลุ่ยรีคอร์เดอร์ได้นะครับ ต่อไปนี้ครับจะเป็นภาพตัวอย่างนะครับที่เราได้ใช้แหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ในรายวิชาศิลปะ หก เรื่องการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ครับ เราไปดูตัวอย่างได้เลยครับ ต่อมาครับจะเป็นภาพตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยการใช้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทางผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เราจะมีคลิปวิดีโอนะครับที่นักเรียนได้ฝึกเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ครับตามขั้นตอนที่เราได้การสอนนั้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างครับ การวิจัยในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากครับ ขอขอบคุณครับ